สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุขใจวัยชราอีกครั้งนะคะ มีความสุขเสมอที่ได้มานั่งพูดคุย และแบ่งปันเรื่องราวดีๆ กับคุณพ่อ คุณแม่ และพี่ๆทุกท่านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เคยสังเกตใจของตัวเองไหมคะ ว่าในหนึ่งวัน ใจของเราเดินทางไปที่ไหนบ้าง บางครั้งใจของเราก็ชอบย้อนเวลากลับไปในอดีตนะคะ ไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้น ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ทำให้เสียใจ นั่งคิดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วบางครั้งใจของเราก็ชอบเดินทางล่วงหน้าไปในอนาคต ไปกังวลถึงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง กังวลเรื่องสุขภาพของตัวเอง กังวลเรื่องลูกหลาน หรือกังวลว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ใจของเราเดินทางเก่งจริงๆนะคะ แต่การเดินทางของใจบ่อยๆ แบบนี้ บางครั้งมันก็พลากความสุขไปจากช่วงเวลาเดียวที่เรามีอยู่จริงๆ นั่นก็คือปัจจุบันขณะค่ะ วันนี้จึงอยากจะชวนทุกท่านมาฝึกดึงใจของเรากลับมาอยู่กับบ้าน คืออยู่กับปัจจุบันกันค่ะ เราจะมาเรียนรู้ 5 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราค้นพบความสุขและความสงบที่ซ่อนอยู่รอบตัวเราในทุกๆวัน
มีคำกล่าวที่ว่า อดีตคือความทรงจำ อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันเท่านั้นคือของจริง แต่เรากลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การจมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ มักจะนำมาซึ่งความเศร้าและความเสียใจ ส่วนการกังวลถึงอนาคตที่ควบคุมไม่ได้ ก็มักจะนำมาซึ่งความกลัวและความเครียด ทั้งสองอย่างนี้ล้วนบั่นทอนพลังใจของเราทำให้เราเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็นเลยค่ะ การฝึกอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การห้ามความคิดนะคะ ความคิดเป็นเรื่องธรรมชาติ เราห้ามไม่ได้ค่ะ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะรู้ทันความคิดของตัวเอง เมื่อรู้ว่าใจกำลังลอยไป ก็ค่อยๆดึงมันกลับมาอย่างอ่อนโยน เหมือนจูงมือเด็กน้อยที่กำลังจะวิ่งซนให้กลับมาเดินข้างๆเราค่ะ การทำแบบนี้จะช่วยให้ใจของเราสงบลง และทำให้เรามองเห็นความสวยงามเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ซึ่งเราอาจมองข้ามไปนานแล้วก็ได้ค่ะ
แล้วเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมใจของเราถึงชอบหนีไปอดีตกับอนาคตอยู่เรื่อยเลย จริงๆ แล้วมันเป็นนกลไกตามธรรมชาติของสมองเราค่ะ สมองส่วนที่คิดถึงอดีตทำหน้าที่เหมือนบรรณารักษ์ คอยจัดเก็บและทบทวนบทเรียนต่างๆ เพื่อให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ ไม่ทำผิดพลาดซ้ำเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนสมองที่คิดถึงอนาคต ก็ทำหน้าที่เหมือนนักวางแผนค่ะ คอยคาดการณ์สิ่งต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อให้เราเตรียมตัวรับมือกับปัญหาล่วงหน้า ซึ่งก็เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการอยู่รอดเหมือนกัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การคิดถึงอดีตหรืออนาคตค่ะ แต่ปัญหาเกิดเมื่อเราติดอยู่ในนั้นจนลืมทางกลับบ้าน ลืมกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราปล่อยให้บรรณารักษ์ในหัวของเราเปิดแต่หนังสือเล่มเศร้าๆ ซ้ำไปซ้ำมา หรือปล่อยให้นักวางแผนในหัวของเราวาดแต่ภาพสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จนเราเครียดและเป็นกังวล <sighs> การฝึกอยู่กับปัจจุบันจึงไม่ใช่การไล่บรรณารักษ์หรือนักวางแผนคนนี้ออกไปนะคะ แต่เป็นการบอกพวกเขาทั้งสองคนว่า ขอบคุณนะที่เป็นห่วง แต่ตอนนี้ถึงเวลาพักแล้ว กลับมานั่งจิบน้ำชาด้วยกันตรงนี้ก่อนนะ เป็นการสร้างสมดุลให้กับการทำงานของสมอง ให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากทั้งบทเรียนในอดีต และการวางแผนเพื่ออนาคต โดยไม่สูญเสียความสุขในปัจจุบันไปค่ะ การรู้เท่าทันกลไกของสมองแบบนี้ จะช่วยให้เราอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เวลาที่จับได้ว่าใจกำลังลอยไป เราจะไม่รู้สึกหงุดหงิด แต่จะเข้าใจว่า อ๋อ สมองกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่นี่เอง แล้วเราก็ค่อยๆ ชวนมันกลับมาที่ปัจจุบันด้วยความเมตตาค่ะ
มาดูกันค่ะว่า เราจะฝึกอยู่กับปัจจุบันด้วยวิธีง่าย ๆ ที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย นอกจากร่างกายและใจของเราเองได้อย่างไรบ้าง วิธีที่ 1 ใช้ลมหายใจเป็นสมอเรือ ลมหายใจคือเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ มันคือสมอเรือที่ดีที่สุด ที่จะช่วยดึงใจของเราที่กำลังล่องลอยอยู่กลางทะเลแห่งความคิด ให้กลับมาจอดเทียบท่าที่ปัจจุบันได้ ลองทำไปพร้อมกันตอนนี้เลยนะคะ นั่งในท่าที่สบายๆค่ะ ไม่ต้องเกร็ง ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ จากนั้นลองสังเกตลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้า รู้สึกถึงลมเย็นๆที่ปลายจมูก ท้องพองขึ้นเล็กน้อย หายใจออก รู้สึกถึงลมอุ่นๆที่ผ่านออกมา ท้องแฟบลง ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจนะคะ แค่สังเกตดูเฉยๆ เหมือนเรานั่งดูน้ำไหล หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ ทำแบบนี้สัก 1-2 นาที จะรู้สึกว่าใจที่เคยฟุ้งซ่าน สงบลงอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะ เราสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ หรือนอนอยู่บนเตียงก็ตามค่ะ
วิธีที่ 2 สำรวจโลกรอบตัวด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 บางครั้งใจเราลอย เพราะเราไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่อยู่รอบตัวจริง ๆ วิธีที่จะดึงใจกลับมาได้ดีที่สุด คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราเนี่ยแหละค่ะ คือ ตา หู จมูก ลิ้น และกายสัมผัส ลองเล่นเกมนี้กับตัวเองดูนะคะ การมองเห็น ลองมองไปรอบๆตัว แล้วหาสิ่งของสีเขียวให้ได้ 5 อย่าง อะไรก็ได้ค่ะ ใบไม้ ปกหนังสือ หรือเสื้อผ้า ค่อยๆ มองดูรายละเอียดของมัน การได้ยิน ตั้งใจฟังเสียงที่อยู่รอบๆ ตอนนี้ให้ได้ 4 เสียง อาจจะเป็นเสียงพัดลม เสียงนกร้อง เสียงรถที่วิ่งผ่านไปไกลๆ การสัมผัส ลองรับรู้ความรู้สึกที่ร่างกายของเราสัมผัสอยู่ 3 อย่าง เช่น ความรู้สึกของเสื้อผ้าที่สัมผัสผิว ความรู้สึกของเท้าที่วางอยู่บนพื้น หรือความรู้สึกของเก้าอี้ที่รองรับน้ำหนักตัว การได้กลิ่น ลองสูดลมหายใจลึกๆ แล้วรับรู้กลิ่นสองอย่าง อาจจะเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ กลิ่นอาหาร หรือกลิ่นจางๆของอากาศ การรับรส ลองรับรู้รสชาติหนึ่งอย่างที่ยังคงอยู่ในปาก อาจจะเป็นรสของน้ำชาที่เพิ่งดื่มไป การทำแบบนี้จะช่วยดึงสติของเรากลับมาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตรงหน้า ทำให้ความคิดฟุ้งซ่านลดน้อยลงไปเองค่ะ วิธีที่ 3 ละเลียดความสุขเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ความสุขไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใหญ่ ๆ เสมอไปค่ะ แต่มันซ่อนอยู่ในการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆ วัน การฝึกละเลียดหรือซึมซับประสบการณ์ จะช่วยให้เราค้นพบความสุขเหล่านี้ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การดื่มชาหรือกาแฟตอนเช้าค่ะ แทนที่จะดื่มไปคิดเรื่องอื่นไป ลองเปลี่ยนใหม่นะคะ วันนี้ลองใส่ใจกับแก้วโปรดในมือ สัมผัสความอุ่นของแก้ว สูดดมกลิ่นหอมๆที่ลอยขึ้นมา ค่อยๆจิบ แล้วรับรู้รสชาติที่แผ่ซ่านในปาก ทำช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน ใช้เวลาอยู่กับเครื่องดื่มแก้วนั้นอย่างเต็มที่
เราสามารถนำวิธีนี้ไปใช้กับกิจกรรมอื่น ๆ ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร การอาบน้ำ การฟังเพลง หรือแม้แต่การเดิน การใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ จะเปลี่ยนกิจกรรมธรรมดา ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความสงบได้ค่ะ
ดิฉันมีกิจกรรมง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยฝึกให้เราเป็นนักดูที่เก่งขึ้นค่ะ เราเรียกว่า การเดินจงกรมแบบง่ายๆ หรือการเดินอย่างมีสติค่ะ ไม่ต้องไปหาที่ทางอะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะ แค่พื้นที่เล็กๆ ในบ้านที่เราสามารถเดินกลับไปกลับมาได้สัก 5-6 ก้าวก็พอแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ ยืนตัวตรงสบายๆก่อนค่ะ รับรู้ถึงฝ่าเท้าทั้งสองข้างที่สัมผัสอยู่กับพื้น จากนั้นค่อยๆก้าวเท้าขวาออกไปช้าๆ ในใจรับรู้ว่า ก้าวหนอ หรือขวาย่างหนอก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดเลย ตามด้วยเท้าซ้าย ก้าวหนอ หรือซ้ายย่างหนอทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ให้สติทั้งหมดของเรามารวมอยู่ที่ความรู้สึกที่ฝ่าเท้า ไม่ต้องมองต่ำนะคะ มองตรงไปข้างหน้าสบายๆ แค่รับรู้ความรู้สึกที่เท้ากระทบพื้น ความรู้สึกตอนที่ยกเท้าขึ้น และตอนที่วางเท้าลง เดินกลับไปกลับมาแบบนี้สัก 5 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เดิน ถ้ามีความคิดอื่นแวบเข้ามา ก็ให้รู้ทัน แล้วก็ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่ฝ่าเท้าเหมือนเดิม การฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นเลยค่ะว่า ความคิดมันเกิดขึ้นและดับไปตลอดเวลาจริง ๆ และการมีจุดสังเกตที่ชัดเจนอย่างฝ่าเท้า จะช่วยให้เราดึงสติกลับมาได้ง่ายขึ้น เป็นการฝึกสมาธิที่ได้ออกกำลังกายเบาๆไปในตัวด้วยค่ะ เหมาะกับวัยของเรามากๆเลย
วิธีที่ 4 เป็นแค่นักดูไม่ใช่นักแสดง อย่างที่บอกไปค่ะว่า เราห้ามความคิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นแค่นักดูความคิดเหล่านั้นได้ค่ะ ลองนึกภาพว่าความคิดของเราเหมือนก้อนเมฆที่ลอยไปมาบนท้องฟ้า หรือเหมือนใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ หน้าที่ของเราไม่ใช่การกระโดดลงไปในน้ำและพยายามคว้าใบไม้เหล่านั้นไว้ แต่คือการนั่งอยู่ริมตลิ่ง แล้วเฝ้าดูใบไม้เหล่านั้นลอยผ่านไปเฉยๆ เมื่อมีความคิดกังวลผุดขึ้นมาในหัว แทนที่จะเชื่อและปรุงแต่งเรื่องราวนั้นต่อไป ลองพูดกับตัวเองในใจเบาๆว่า อ๋อ ความกังวลเกิดขึ้นแล้วนะ แล้วก็แค่เฝ้าดูมันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวสักพักมันก็จะลอยผ่านไปเอง การทำแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้เรามีระยะห่างกับความคิดและความรู้สึกของเรามากขึ้น เราจะเห็นว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำให้เราไม่จมอยู่กับอารมณ์ลบๆ ได้ง่ายเหมือนเคยค่ะ
วิธีที่ 5 เขียนบันทึกขอบคุณ
วิธีสุดท้ายนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ คือการฝึกมองหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ก่อนนอนทุกคืน ลองหาเวลาเงียบๆสัก 5 นาที เขียนหรือแค่นึกในใจถึงสิ่งดีๆ 3 อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะคะ อาจจะเป็นแค่ ขอบคุณที่วันนี้อากาศดี ได้เห็นแดดอ่อนๆ ขอบคุณที่ลูกสาวโทรมาหา ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ขอบคุณที่แกงจืดมื้อเย็นวันนี้อร่อยเป็นพิเศษ การทำแบบนี้จะช่วยปรับมุมมองของเราให้มองเห็นด้านบวกของชีวิตมากขึ้น เป็นการฝึกใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรามี แทนที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราขาดไป ซึ่งจะนำมาซึ่งความอบอุ่น และเต็มเปี่ยมในหัวใจก่อนนอนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญมากๆของการอยู่กับปัจจุบันสำหรับวัยของเรา คือมันช่วยให้เรายอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นค่ะ ในวัยนี้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปทุกวันใช่ไหมคะ บางวันก็ปวดเข่า บางวันก็ปวดหลัง เรี่ยวแรงอาจจะไม่เหมือนเดิม ความจำอาจจะไม่ดีเท่าเก่า ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร ถ้าใจของเรามัวแต่ยึดติดอยู่กับอดีต ที่เราเคยแข็งแรง เคยทำอะไรได้ทุกอย่าง เราก็จะรู้สึกทุกข์ รู้สึกหงุดหงิดกับร่างกายในปัจจุบันของเรา แต่ถ้าเราฝึกอยู่กับปัจจุบัน เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกนั้นๆ อย่างที่มันเป็น วันนี้ปวดเข่า ก็รับรู้ว่า อ๋อ วันนี้เข่าปวดนะ เรายอมรับความจริงตรงหน้า โดยไม่เอาใจไปปรุงแต่งต่อว่า ทำไมต้องมาปวดด้วยนะ เมื่อไรจะหาย เมื่อก่อนไม่เห็นเคยเป็นเลย การยอมรับไม่ได้แปลว่ายอมแพ้นะคะ แต่เป็นการทำความเข้าใจสภาวะของร่างกายและจิตใจตามความเป็นจริง เมื่อเรายอมรับได้แล้ว เราก็จะสามารถดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสมกับสภาพที่เป็นอยู่ เช่น วันนี้ปวดเข่า เราก็อาจจะเปลี่ยนจากการเดินเร็ว เป็นการนั่งแกว่งแขนแทน การอยู่กับปัจจุบันสอนให้เราอ่อนโยนและเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น เราจะเลิกต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงที่ควบคุมไม่ได้ และหันมาค้นหาความสุข และความเป็นไปได้ใหม่ๆ ภายใต้เงื่อนไขที่เรามีอยู่ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการใช้ชีวิตสูงวัย อย่างมีความสุขและสง่างามอย่างแท้จริงค่ะ
บทสรุปคือ ของขวัญที่ดีที่สุด ท่านผู้ฟังคะ การฝึกอยู่กับปัจจุบันก็เหมือนการออกกำลังกายสำหรับใจค่ะ แรก ๆ อาจจะรู้สึกว่ายาก ใจอาจจะยังชอบหนีไปเที่ยวอดีตบ้าง อนาคตบ้าง ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ นั่นเป็นเรื่องปกติมากๆ หัวใจสำคัญคือความอ่อนโยนค่ะ เมื่อรู้ตัวว่าใจลอย ก็แค่ค่อยๆ จูงมันกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ความรู้สึกของร่างกาย ไม่ต้องตำหนิตัวเองเลยแม้แต่น้อย ทำบ่อยๆ ใจของเราก็จะเชื่องและคุ้นเคยกับการอยู่บ้านมากขึ้นเองค่ะ อดีตให้บทเรียนกับเรา อนาคตให้ความหวังกับเรา แต่ชีวิตที่แท้จริงเกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น การได้ลิ้มรสอาหารอร่อยๆ การได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก การได้รู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดมา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในปัจจุบันทั้งสิ้น ดิฉันหวังว่ารายการในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้พบกับเครื่องมือง่ายๆ ในการกลับมามีความสุขกับของขวัญล้ำค่าที่ชื่อว่า ปัจจุบันขณะนะคะสำหรับวันนี้ รายการสุขใจวัยชราต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆลมหายใจนะคะ หากชื่นชอบรายการของเรา อย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันให้คนที่คุณรักได้ฟังกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ